ตอนนั้นคือผมรู้สึกว่าชีวิตมัน ทำอะไรก็แบบ
ติดขัดอ่ะ
ติดขัดไปหมดแล้วก็มีอะไรตามมาขัดขวางเยอะแยะมากมายก็เลยไปดูดวงเขาบอกว่าแชมป์อาจจะไปลบหลู่โดยที่ไม่ตั้งใจตอนถ่ายหนังถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เข้าป่าบ่อยหรือเปล่า
ตอนนั้นยังไม่เข้าป่าเลย แค่เข้าไปถ่ายหนังในป่านะครับ
แล้ววิธีถอดคือยังไง
ก็คือต้องเตรียม ผมก็จำไม่ได้ละเอียดก็คือมีพานธูปเทียนดอกไม้แล้วก็มี ของไหว้ขอขมาเนี่ยครับผมแล้วก็ไปที่วัด ครับผมแล้วก็แบบพระอาจารย์คนหนึ่งแล้วก็เอาตะกรุดมาติดตัวไว้อะไรอย่างเงี้ย
จริงจังมากทั้งสามคนรู้สึกไหมว่า
ไม่ได้ทำเลย
มีติดขัดไหมมีติดขัดไหมพี่ชายได้ยินแล้วพี่ชายรู้สึกไงบ้าง
เนี่ยตอนนี้เริ่มขัดแล้วเนี่ยตอนนี้
ติดตลอดเลย
เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้วูพี่จับก็แบบนอนไม่หลับนอนไม่หลับแล้ว
คนเป็นไงบ้างพอได้เล่นแบบในไสยศาสตร์อย่างนี้
ก็ดีครับผมมัน
ก็ดี
ไม่มันดีเพราะว่าแบบเราชอบแบบเรื่องหาอาคมอะไรอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วคือ ของสายขาวเนี่ยมันจะมีเหมือนมีความกึ่งบาลีนิดๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าสายดำมันจะเป็นภาษาอีกแบบนึงเลย
ใช่เป็นเหมือน ภาษาคำพูดแปลกๆที่เราไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันหรือว่า สมมติว่าเราอ่านหนังสือสวดมนต์เราก็เจอภาษาบาลีประมาณนึงแต่สิ่งที่ผมเจอ ในคาถาคืออีกภาษานึงไปเลยครับ
อันนี้คือมันมีจริงใช่ไหมไอ้ที่เราท่องในบทนะ
มีทั้งจริงและไม่อาจจะแบบแต่งขึ้นมาผสมกันครับสายขาวโชคดีที่มันแบบจะเป็นสายขาวไงครับแต่ถ้าสายดำเนี่ยก็ควรจะขอขมาแหละเพราะว่า
อันนี้บอกแชมป์หรือบอกฝากคุณพี่ป๋อ
ไอ้นั่นคงเป็นสายดำสายดำ
พี่ป๋อก็สายขาว
พี่ไม่อยากสัมภาษณ์แล้วนะพี่อยากคุยกับแชมป์มาก
เอาติดขัดอยู่เหรอติดขัดอยู่
พี่ยังไม่บอกทำไมไม่บอกเลยเนี่ย
อะไรครับนางเอกเป็นยังไงบ้าง
นางเอกแมนด้าครับก็เป็นนางงามที่เข้าป่า เพราะฉะนั้นในเรื่องเขาต้องบู๊ปามีดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ท่าทางเขาก็จะติดนางงามมาผมก็ต้องมีการเขาเรียกว่าสอนเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเนี่ยถ่ายละครบู๊มาค่อนข้างเยอะ
ยังไง
ผมก็เลยต้องแบบสอนท่าทางต่างๆให้กับแมนด้าบ้างหน้าเซตอะไรอย่างเงี้ย
เอางั้นยกตัวอย่างเนี่ยจริตนางงามที่รู้สึกว่าอแมนด้ามันดูเป็นจริตรับมงไป
เวลาแบบสมมติจะเดินหนีเงี้ยจะต้องมีการแบบสะบัด
โชว์หน่อยเป็นไง
ไม่เป็น นางงามอ่ะ
ยังไง
สะบัดสะบัดผมไปอย่างเงี้ย ซึ่ง
เราจะต้องมีการเดินเหมือนห้อยขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่เดินสับๆหน่อยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยเขาจะมีความแมน
มาทำแมนอะ
แต่มาทำแมนในเรื่องของแบบการท่าทางการเดินอะไรอย่างเงี้ย